สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ อยู่กับครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้นะคะ ห่างหายไปสักพักนะคะ เนื่องจากว่าไม่สบายนะคะ เป็นหวัดแล้วก็ไอด้วยนะคะ สังเกตได้จากน้ำเสียงที่พูดในคลิปวันนี้นะคะ เข้าครัววันนี้นะคะ หญิงก็จะพาเพื่อนๆทำเมนูที่เชื่อว่าหลายๆท่านเคยทานแน่นอนนะคะ หลายๆคนก็คงชอบด้วยนะคะ เป็นเมนูที่ผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กก็ทานได้นะคะ เข้าครัวไปดูพร้อมๆกันเลยจ้า ค่ะเมนูที่หญิงจะพาทุกคนทำในวันนี้นะคะ เชื่อว่าหลายๆภาคนะคะ ภาคอีสานตกเหนือใต้ตะวันออกอะไรก็คงเคยทานกันบ้างแล้วนะคะ โดยเฉพาะคนอีสานนี่ชื่นชอบมากเมนูเนี้ย เห็นหน้าตากันแล้วก็คงจะพอเดาได้นะคะ นั่นก็คือเมนูส้มตำค่ะ แต่ว่าส้มตำที่เราจะพาทำในวันนี้นะคะ พิเศษ เป็นเมนูส้มตำทอดค่ะเพื่อนๆ อยากรู้แล้วใช่ไหมคะว่าวิธีการมียังไงบ้าง ก่อนอื่นเราไปดูส่วนประกอบต่างๆนะคะ ของวัตถุดิบแล้วก็เครื่องปรุงกันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างสำหรับส้มตำทอดนะคะ เริ่มจากมะละกอนะคะ มะละกอก็เลือกพันธุ์ที่กรอบๆนะคะ เวลาทอดก็ยิ่งจะกรอบเข้าไปใหญ่เลยนะคะ แล้วก็แครอทนะคะ วันนี้เราจะใส่แครอทด้วย กุ้งนะคะ ใช้เป็นกุ้งสดนะคะ แกะเปลือกทำความสะอาดให้เรียบร้อย ดึงเส้นหลังเขาออกให้เรียบร้อยนะคะ หรือถ้าใครไม่ใส่กุ้งก็จะใส่เป็นซีฟู้ดเลยก็ได้นะคะ เพิ่มรสชาติในการกินส้มตำกรอบเข้าไปอีกนะคะ น้ำตาลปี๊บนะคะ อันนี้คือเคี่ยวไฟผ่านความร้อนมาเรียบร้อยแล้ว น้ำมะขามเปียกนะคะ ก็เช่นเดียวกันผ่านความร้อนแล้ว ถั่วฝักยาว แป้งทอดกรอบนะคะ ในส่วนของแป้งทอดกรอบเพื่อนๆใช้เป็นแป้งสำเร็จรูปเหมือนหญิงเลยก็ได้นะคะ แป้งเช่นแป้งโกกิหรือว่าแป้งคนอนะคะ ถ่ายนอกบ้านก็แมงวันนิดนึงนะคะ ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ หรือถ้าใครชอบรสชาติดั้งเดิมของเขาจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งอเนกประสงค์ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ใช้แป้งที่ปรุงสำเร็จ อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ ใช้เป็นน้ำเย็นจัดเป็นน้ำแช่น้ำแข็งหรือแช่ตู้เย็นมาก็ได้ ถั่วลิสงคั่วบดกุ้งแห้งนะคะ น้ำปลา น้ำมะนาวสด กระเทียมนะคะ มะเขือเทศใช้เป็นมะเขือเทศท้อแบบนี้ หรือมะเขือเทศสีดา หรือมะเขือเทศราชินีก็ได้นะคะ พริกค่ะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ตามชอบได้เลยนะคะ ในส่วนของส้มตำทอดวันนี้นะคะ เราจะแสดงให้เพื่อนๆดูนะคะ สำหรับทาน 3-4 ท่านกันเลยทีเดียวนะคะ สำหรับใครที่ทำขายก็ต้องแยกส่วนผสมต่างๆไว้แบบนี้เลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เริ่มจากการขูดเส้นมะละกอหรือการเตรียมเส้นมะละกอนั่นเองนะคะ ใครไม่มีที่ขูดก็ใช้การสับแล้วซอยยาวๆก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ปริมาณมากน้อยแล้วแต่ชอบเลยนะคะ วันนี้เราจะทำสำหรับ 3-4 ท่านนะคะ หลังจากขูดมะละกอเสร็จแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเจ้าแครอทนี้เลยนะคะ ก็จะได้ทานผักสีส้มไปด้วยเลยนะคะ ได้เบต้าแคโรทีนเข้าไปอีก หน้าตาของเส้นมะละกอแล้วก็แครอทเส้นนะคะ ก็ขูดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันเลยจ้า ต่อไปเราจะต้องเตรียมภาชนะนะคะ อีกใบนะคะสำหรับทำการผสมแป้งทอดกรอบแล้วก็น้ำเย็นจัดนะคะ เน้นว่าน้ำเย็นจัดนะคะ จะช่วยทำให้มะละกอหรือว่าผักแครอทของเรานั้นกรอบนานยิ่งขึ้นนะคะ มากกว่าใช้น้ำเปล่าธรรมดาด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็ นำช้อนนะคะ หรือทัพพีก็ได้ค่ะ ผสมแป้งกับน้ำให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากที่เราผสมให้เป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ ความข้นเหนียวนะคะ ต้องหยดเป็นสายได้นะคะ ไม่ข้นเกินไปและไม่เหลวจนเกินไปนะคะ ถ้าข้นเกินไปเขาจะจับเป็นก้อนๆนะคะ เกาะตามเส้นมะละกอเป็นกลุ่มก้อน แต่ถ้าพอดิบพอดีมันก็จะเป็นเส้นไข่เส้นมันที่สวยงามประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆ หลังจากผสมแป้งได้ที่แล้วนะคะ ก็นำเส้นมะละกอลงคลุกเคล้าเลยนะคะ หญิงจะคลุกเคล้ารวมกันเลยนะคะ แต่ถ้าใครทำขายจะแยกคลุกระหว่างเส้นมะละกอแล้วก็เส้นแครอทโดยแยกแป้งอีกถ้วยหนึ่งก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนก็ไม่ชอบใส่แครอทนะคะ แต่นี้เราผสมรวมกันเลยนะคะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ นี่ก็ตั้งน้ำนะคะ เดือดเรียบร้อยแล้ว เราทำการลวกกุ้งนะคะ ลวกเขาแค่พอเปลี่ยนเป็นสีส้มพอนะคะ อย่าลวกนานเพราะเดี๋ยวเนื้อกุ้งแข็งนะคะ จะไม่หวานกรอบเด้งนะคะ เสร็จแล้วนำขึ้นพักไว้ค่ะ หลังจากลวกกุ้งแล้วนะคะ ต่อไปเป็นขั้นตอนของการทอดเส้นมะละกอแล้วก็แครอทนะคะ กระทะนะคะ ใส่น้ำมัน ตั้งไฟให้น้ำมันร้อนใช้ไฟกลางนะคะ ทำการทอดโดยใช้ส้อมนะคะ ตักเขาลงทีละนิดนะคะ หรือใช้ที่คีบลงทีละนิดนะคะ ทำการเกลี่ยไม่ให้เส้นเขาติดกันนะคะ มันก็จะสวยนะคะ เป็น เส้นๆเวลาเราจัดจานสวยงามเลยนะคะ ทำการทอดให้เหลืองกรอบแบบนี้นะคะ มีสีเหลืองทองนะคะ กลับด้านเขานะคะ พอได้สีตามที่เราต้องการนะคะ ออกเป็นสีประมาณนี้นะคะ สีเหลืองทองก็นำขึ้นนะคะ พักไว้ให้สะเด็ดน้ำมัน แล้วก็จัดใส่จานไว้รอเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปหลังจากเราจัดจานนี้เสร็จแล้วก็จะไปทำน้ำส้มตำกันนะคะ สำหรับที่จะมาเสิร์ฟทานกับส้มตำทอดของเรานะคะ ผักเคียงเพื่อนๆชอบอันไหนก็จัดมาเคียงได้เลยนะคะ ในส่วนของน้ำปรุงส้มตำเนี่ยเพื่อนๆจะโขลกไว้ก่อนก็ได้นะคะสำหรับใครที่ทำขายกลัวไม่ทันนะคะ โขลกหยาบๆหรือปั่นหยาบๆไว้ก็ได้นะคะ พริก เราก็ไปคนผสมคลุกเหมือนยำก็ได้ค่ะ ถั่วฝักยาวก็เช่นเดียวกันนะคะ หั่นเป็นท่อนประมาณนิ้วไว้นะคะ ก็สะดวกเวลาเราคลุกเคล้านะคะ ส้มตำทอด เสิร์ฟตอนที่ทอดเสร็จนะคะ ใส่เป็นถ้วยหรือว่า ราดลงไปเลยก็ได้สำหรับใครที่ต้องการให้ราดเลยนะคะ อันนี้เราทำไม่เยอะนะคะ เราทำลงคลิปให้เพื่อนๆดูแล้วก็จะโขลกในครกนะคะ กระเทียมกับพริกค่ะ หลังจากโขลกกระเทียมกับพริกพอหยาบๆแล้วนะคะ ตามด้วยถั่วฝักยาวเลยค่ะ บุบเขาพอแตกก็พอนะคะ แค่ถั่วแตกนะคะ หลังจากนั้นตักขึ้นใส่ชามผสมนะคะ พริกถั่วแล้วก็กระเทียมนะคะ ที่เราโขลกหยาบๆไว้เนี่ยค่ะ สังเกตนะคะว่าหยาบๆมันจะน่าทานนะคะ เวลาเราไป เสิร์ฟนะคะ หลังจากตักส่วนผสมขึ้นมาจากครกเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปในชามผสมค่ะ วันนี้หญิงขออนุญาตใช้เป็นมะเขือเทศท้อนะคะ เพราะว่ามันน่าทานดี ทานสดก็ได้นะคะ มะเขือเทศท้อทานได้เหมือนมะเขือเทศราชินีเลยค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ใส่ก็ได้นะคะ จะใส่เป็นกุ้งสดไปเลยก็ได้นะคะ แต่ตำไทยมันก็ต้องมีนะคะ กุ้งแห้งมันถึงจะมีสีที่สวยนะคะ น้ำมะขามเปียกค่ะ อัตราส่วนของเครื่องปรุงนะคะ จะใส่เป็นคำอธิบายใต้คลิปนะคะ อันนี้สำหรับ 3-4 ท่านนะคะ ส่วนผสมในการปรุงน้ำส้มตำวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆทำทาน ไม่กี่ท่านก็ลดปริมาณลงนะคะ หรือจะทำน้ำแบบนี้ไว้เลยก็ได้ เพราะว่ามันทานเล่นได้อยู่แล้วนะคะ ตามด้วยน้ำตาลเคี่ยวนะคะ อันนี้คือผ่านความร้อนมาแล้วนะคะ น้ำมะขามเปียกก็เช่นเดียวกันจะทำให้การเก็บรักษานานขึ้นนะคะ น้ำมะขามเปียกก็เคี่ยวไฟนะคะ เสร็จแล้วก็กรองเอาเฉพาะน้ำเข้มข้นนะคะ ส่วนน้ำตาลปี๊บก็ผสมน้ำแล้วก็เคี่ยวไฟให้เขาละลายข้นเหนียวนะคะ น้ำปลานะคะ น้ำปลาก็จะได้รสชาติที่เข้มข้นอร่อยนะคะ น้ำมะนาวสดค่ะ นอกจากน้ำมะขามเปียกแล้ว แล้วก็จะเพิ่มความหอมนะคะ หอมเปรี้ยวด้วยมะนาวสด คลุกเคล้าให้เข้ากันเห็นไหมคะ มันก็จะมีน้ำออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ในการ ไปทานราดบนส้มตำทอด กุ้งลวกนะคะ คลุกเคล้าเบามือนะคะเพื่อนๆ หลังจากคลุกเคล้าแล้วนะคะ เราก็จะนำถั่วลิสงคั่วนะคะ แบ่งใส่นะคะ อีกส่วนหนึ่งเราจะไว้โรยบนเส้นมะละกอทอดนะคะ จัดจานค่ะ ตอนนี้ได้เวลาอร่อยแล้วนะคะ วันนี้หญิงขออนุญาตนะคะ เสิร์ฟในภาชนะแยกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ทานทันทีนะคะ เราจะไปราดกันทีหลังนะคะ ส่วนใครทำทานกันเองก็สามารถราด บนเส้นมะละกอทอดแครอททอดไปทานได้เลยนะคะ อันนี้เราจะแยกไว้ก่อน ก็จัดจานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้าตาของส้มตำทอดนะคะ เพื่อนๆจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่ชอบทานส้มตำอยู่แล้วนะคะ เปลี่ยนส้มตำธรรมดาเป็นส้มตำทอด รับรองว่าเด็กๆก็ชื่นชอบแน่นอนนะคะสำหรับเด็กท่านไหนที่ไม่ชอบทานผักนะคะ ทำส้มตำทอดให้เด็กๆเพื่อนๆก็ไม่ต้องใส่พริกแค่นั้นเองเด็กๆก็สามารถทานได้แล้วนะคะสำหรับเมนูนี้ เดือนธันวานี้มีวันหยุดหลายวันนะคะ ก็ลองไปทำทานกันดู หรือใครจะไปทำเป็นอาชีพเสริมขายออนไลน์นะคะ ก็ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะหญิงขอฝากช่อง YouTube อีกหนึ่งช่องด้วยนะคะฮักจังอินดี้นะคะ ช่องสัพเพเหระของครัวคุณหญิงสไตล์อินดี้ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะฮักจังอินดี้ เดี๋ยวขอตัวไปทานส้มตำทอดอร่อยๆกันก่อนนะจ๊ะ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า